ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีก่อนวันคริสต์มาสก่อนวันนะครับ สำนักงานชาติตอนนี้ก็ มีมาตรการหลายมาตรการที่จะดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นช่วงเทศกาลที่ถือว่าประจำปีแล้วก็ใหญ่ด้วย ประชาชนก็จะเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครแล้วก็ระหว่าง จังหวัดต่างๆนะครับเดินทางออกไป สำนักงานชาติก็จะมีมาตรการแรกก็คือเรื่องของการป้องกันปราบปราม โดยช่วงนี้เป็นช่วงอยู่ในการระดมกวาดล้างนะครับที่เราจะดูเป้าหมายทั้งเรื่องอาวุธปืนเรื่องการจำหน่ายพลุดอกไม้ ไฟนะครับที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อทรัพย์สินแล้วก็ต่อพี่น้องประชาชนได้นะครับ ในเรื่องของการก่อเหตุวัยรุ่นตีกันรถแข่งในทางนี่ก็เป็นเรื่องที่เราเตรียมความพร้อมทั้งหมด นอกจากนี้ก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ ป้องกันและอำนวยการลดอุบัติเหตุทางถนนขึ้นที่สำนักงานชาติแล้วก็กองบัญชาการทุกแห่ง ในสังกัดสำนักงานชาติครับโดย เราจะเฝ้าติดตาม ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนะครับขณะเดียวกันศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ที่คอยดูในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายซึ่งถือเป็นอีกมาตรการหนึ่ง ที่จะต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นในเรื่องการตั้งจุดตรวจ การตรวจแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็กรณีที่มีเรื่องรถชนเนี่ย เราได้หน่วยบริการตำรวจทางหลวงทั้ง200กว่าแห่งทั่วประเทศให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้จุดเป็นจุดพักรถจุดพักคน การเดินทางในระยะทางไกลๆเนี่ยทำให้เกิดการอ่อนล้า ก็ให้จอดแล้วก็พักผ่อนได้นะครับ การบริการของตำรวจท่องเที่ยวซึ่งวันนี้ได้เกิดความชัดเจนในเรื่องของการ รับงบประมาณจากกระทรวงการท่องเที่ยวและสำนักงานชาติไปจัดทำแอปพลิเคชัน ที่จะบริการนักท่องเที่ยวครับนั่นก็คือ Tourist Police นะครับ Thailand Tourist Police เป็นแอปพลิเคชันที่จะให้สมัครแล้วก็เปิดเข้าไปจะมีการให้บริการถึง8ภาษาแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยว การแจ้งเหตุต่างๆข้อมูลเรื่องการ เอารัดเอาเปรียบเป็นยังไงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ การเตือนภัยว่าที่ไหนมีภัยธรรมชาติไหมหรือว่าที่ไหนกำลังเกิดเหตุอะไรหรือไม่เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปยังจุดนั้นซึ่งจะมีระบบ warning ที่จะขึ้นในแอปพลิเคชันนะครับนอกจากนี้เนี่ยตำรวจท่องเที่ยวเอามีแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีศูนย์ เกี่ยวกับ การอำนวยการด้านการดูแลนักท่องเที่ยวขึ้นที่กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวครับ